สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ
สำหรับแผนเทรดในวันนี้นะครับเบื้องต้นเลยเนี่ยตัวกราฟราคาทองคำนะครับมีการปรับฐานแล้วก็ยก low ขึ้นมานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับบวกกับมีเรื่องของปัจจัยข่าวนะครับสงครามเข้ามานะครับ ตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าตัวกราฟราคาเนี่ยนะครับเมื่อมีข่าวสงครามหรือว่าความขัดแย้งเข้ามาเนี่ยนะครับจะส่งผลทำให้นะฮะนักลงทุนเนี่ยมักจะเข้าถือนะครับสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงหรือว่า safe haven อย่างเช่นทองคำเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับทีนี้ นะครับเราเทรดเนี่ยทำไมผมถึงให้ sell นะครับเบื้องต้นเลยก็คือ นะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ 15 นาทีเนี่ย15 นาทีนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามี price action sell เกิดขึ้น นะครับบวกกับตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานพักตัว นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับจะเห็นว่าเป็น price action sell หรือว่า pin bar เนี่ยนะครับผมเลยให้แผน sell ไปก่อนในช่วงเช้านะครับแล้วก็คิดว่าในช่วงบ่ายเนี่ยเราจะเห็นทิศทางหรือว่าความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ แผน sell นะครับเป็นแผนเทรดระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยที่กดไม้ sell หรือว่ากำลังเทรดอยู่ในตอนนี้เนี่ยนะครับนะเราเข้าเทรดในช่วงสั้นๆเนี่ย stop loss เนี่ยไม่เกิน 259798 นะครับตรงนี้นะครับนะแล้วก็แผนหลักจะเป็นแผน buy นะครับแต่ต้องให้ย่อก่อนนะถ้ายังไม่ย่อก็จะยังไม่ buy นะครับ นะฮะแผนหลักจะเป็นรอ นะฮะ throwback ลงมาทดสอบแนว breakout นะครับนะตรงนี้ เดี๋ยวรอ throwback ก่อนเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็มีการทดสอบเนี่ยนะครับเฉลี่ยมากกว่า 3 ครั้งนะครับหรือ 4 ครั้งเลยนะครับจะเห็นว่า บริเวณนี้เนี่ยเห็นไหมครับ มีการทดสอบเนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับทดสอบค่อนข้างบ่อยเพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อมีการ break out ได้เนี่ยนะครับนะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแนวต้านมักจะกลายเป็นแนวรับและส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมีการย่อลงมา test หรือว่าปรับฐานนะครับซึ่งถ้าเราอ้างอิงจากตัวฟิโบนัชชีเนี่ยนะครับจะเห็นว่าระดับราคาที่เป็นแนวนะครับแข็งแรงแข็งแรงเลยนะครับกราฟฟิโบดูเนี่ยจะเห็นเลยนะครับ 61.8 หรือว่าแนวรับที่แข็งแรงนะครับอยู่ที่โซน 257475 นะครับส่วนแนวฟิโบที่ 50 เนี่ยหรือเราเรียกว่าฟิโบพักตัวเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 2578 นะครับหมายความว่าแผนเทรดของเราเนี่ยนะครับกรอบราคาที่ผมมองตอนนี้นะครับจะมีอยู่ 2 กรอบด้วยกันก็คือนะครับสำหรับแผน buy นะครับแผน buy จะรอ 2578 2574 นะครับบริเวณนี้นะครับนะเป็นกรอบที่เราจะเข้า buy นะแต่ถ้ายังไม่ย่อเนี่ยแผน buy จะยังไม่ buy นะครับนะฮะจะยังไม่ buy นะเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เทรดฝั่ง buy หรือว่า buyer เนี่ยนะครับรอย่อปรับฐานนะครับแล้วเราจะเข้าตรงนี้ นะครับซึ่งถ้าใช้ตัว Fibo extension เนี่ย นะครับวัดดูจะเห็นระดับราคาที่จะใช้ในการเก็บกำไรหรือว่า take profit เนี่ยนะครับก็จะมี 2599 หรือ 2600 นะครับตัวนี้จะเป็น TP ที่ 1 นะครับนะสำหรับไม้ buy นะแต่ไม้ buy เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับนะ ตัวนี้จะเป็น TP ที่ 1 นะครับตามกรอบ extension นะครับ TP ที่2เนี่ยจะอยู่ที่ 26 นะฮะ13 ตรงนี้ชนกับแนวต้านพอดีนะ ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับตรงนี้ ตัวนี้จะเป็น TP ที่ 2สำหรับขา buy นะครับขา buy จะอยู่บริเวณนี้นะครับเท่านั้นนะถ้าไม่ย่อไม่ buy นะครับแล้ว TP สุดท้าย TP ที่ 3 นะครับจะอยู่ที่ Fibo ที่ 160.8 หรือ 1.618 นะครับบน Trading View นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีอยู่ 3 TP นะครับถ้าย่อปรับฐานหาจังหวะ buy ตามอย่างเดียวนะครับแต่ต้องย้ำก่อนว่าต้องมี price action buy ก่อนนะครับ นะครับหรืออาจจะ test buy ก่อนก็ได้นะครับทันทีที่ลง test นะครับนะไม้เล็กๆนะครับถ้าปิด price action buy ก็ buy นะครับไม้หลอดปกติขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะครับโดยจะมี TP นะครับ2600 2613 แล้วก็ 26 นะครับ นะ33ถึง2636 ตัวนี้จะเป็นกรอบสุดท้ายนะครับ TP ที่ 3 นะครับเพราะฉะนั้นปักธงไว้ก่อน นะครับแผน sell เป็นแผนระยะสั้นเบาหลอดนิดนึงนะครับนะฮะเบาขนาดหลอดนิดนึงก็ได้นะครับแล้วก็รอ buy ตามกรอบเป็นหลัก นะครับตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆรับความเสี่ยงได้ก็นะครับเทรดตามกรอบที่รับความเสี่ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อธิบายภาพรวมให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่านะครับแผนหลักของเราเนี่ยบวกกับ overbought แล้วเนี่ยนะครับหรือว่ามีแรงซื้อมากเกินไปแล้วอย่าลืมนะวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะครับนะวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยเพราะฉะนั้นทิศทางนะครับนะฮะแน่นอนเลยก็คือ volume อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยเทรดเดอร์รอช่วง yes session เป็นหลักนะเพราะฉะนั้นในช่วงกลางวันนะครับเน้นเข้าเทรดนะครับ buy sell ระยะสั้นรอ buy ตามกรอบนะครับหลักๆก็คือ 2575 นะครับ 7475แถวๆนี้ด้านล่างเป็นหลักเลยนะครับส่วนไม้ sell test sell จาก price action sell ก่อนนะครับเบาๆนะครับในช่วงเช้านะครับช่วงเช้าช่วงสายนะครับนี่ก็จะเป็นภาพรวมที่เราจะเทรดแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าข่าวมีข่าวหนุนนะครับเข้ามาก็คือเรื่องของสงครามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฝั่ง buyer นะครับรอย่อปรับฐานแล้วหวด buy กันนะครับภาพรวมจะเป็นอย่างนี้นะครับส่วน time frame ใหญ่นะครับ day H4 นะครับ Day H4 เป็นยังไง Day H4 เนี่ยเรียกว่าอยู่ในช่วงของการ pull back นะครับหรือว่าเด้งทดสอบแนว breakout นะครับเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงครับ time frame ใหญ่นะครับแน่นอนครับ นะฮะ H4 day เนี่ยเป็น down trend แน่นอนเพราะมีการ breakout แล้วนั่นเอง นะครับจะเห็นว่าตรงนี้ นะครับ เห็นไหมให้ดู day ก่อน นะครับให้ดูนะครับ day เนี่ยยังไม่มี low นะเปิดแท่งมายังไม่มีราคา low นะครับจาก 65 ดีดขึ้นมา ทีนี้นะครับแนว breakout เนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับถ้าอิงตามเทคนิคเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 2606 นะครับตรงนี้ นะตามกราฟ day นะทีนี้แล้ว H4 นะครับลองใช้ Fibo ลากดูหน่อย ครับ จาก low ขึ้นไปหา high นะครับ แนวแรกเนี่ยจะอยู่ที่นะครับบริเวณ 2592 นะแนวแรกนะเรียกว่าเป็นแนวต้านที่ 1 แล้วกัน ตามกรอบ H4 นะครับแนวต้านที่ 1 เนี่ย แนวต้านตาม frame 4 ชั่วโมง 2590 2592 นะครับแนวต้านที่ 2 2634 อันนี้ตามกรอบ Fibo นะครับนะ time frame H4 นะเพราะฉะนั้น Key Level สำคัญนะครับผมจะใช้เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะ มัน Key Level สำคัญตามกรอบ H4 นะครับ 2590 กับ 26 นะครับ 36 นั่นหมายความว่าถ้ากราฟนะครับย่อปรับฐานได้ นะครับเนี่ยตอนนี้ติดต้านนะติดต้าน 9092 อยู่นะครับย่อปรับฐานได้ buy ขึ้นไป นะครับแล้วมองไปที่ 2633 2635 ด้านบนนะครับตอนนี้เรียกว่าเป็นกรอบปรับฐานตามนะฮะ Fibo นะครับแล้วก็ตามแนว breakout ด้วยนะครับแนวแรกเลยนะครับนะ 2,600 นะครับแล้วก็แนวที่2นะครับ 2,634 หลักๆนะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยู่ในช่วงของการ pull back นะครับก่อนที่จะปรับตัวลงต่อนะครับง่ายๆก็คือเด้งพักตัวก่อนที่จะลงต่อตามแนวโน้มหลักนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตาม key level ต่างๆนะครับแนวสำคัญสำคัญตามจิตวิทยานะครับแนว Fibo นะครับแนว breakout นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เทรนหลักไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเป็นขาลงนะครับนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับนะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเห็นไหมครับนี่เห็นไหมนะฮะกลาง เส้น trend line ดูนะครับจะเห็นว่ากรอบสวิงเนี่ยนะฮะเป็น downtrend ค่อนข้างที่จะชัดเจน แต่ว่าเราต้องดูก่อนว่านะครับจะมี price action sell เมื่อไหร่ หรือจะเบรกต้านขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นการเทรดตามแนวโน้มหลักอยู่นะครับไม้ sell นะ ส่วน H1 เนี่ย H1 รอ test ถ้าไม่มี price action buy ผมก็จะยังไม่ buy นะครับ H1 นะครับถ้ายังไม่มี price action buy จะยังไม่ buy นะต้องย้ำอย่างนี้นะ นะครับ price action buy ต้องมีบริเวณแนวรับอย่างที่ผมบอกไปก็คือ 2575 2570 ถ้ามีถึงจะ buy ถ้าไม่มี นะครับถ้าปิดแดงอยู่อาจจะ sell อย่างเดียวไปก่อนนะครับภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับให้เพื่อนๆเข้าใจภาพรวมระยะสั้นระยะกลาง นะครับนะระยะสั้นระยะกลางนะครับอยู่ในช่วงของการ pullback ระยะยาวนะครับ time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ day นะครับเป็น down trend นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเน้นไปที่การหาจังหวะนะครับนะอาจจะ buy ในช่วง pullback แล้วก็ sell ตามแนวโน้มหลักนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งการ buy แล้วก็การ sell เนี่ยจะต้องมี price action ยืนยันด้วยนะครับนะ นะครับก็ฝากเพื่อนๆเทรดเดอร์เอาไว้นะครับนะแต่ว่าแนวโน้มหลักก็จะเป็นนะครับฝั่ง downtrend นะครับนะระยะสั้นก็จะเป็นการนะครับหาจังหวะ sell สั้นนะครับ buy สวนขึ้นไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็อัปเดตให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับหมายความว่า M15 M30 H1 นะครับนะอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับหรือว่า pullback นะครับ Day H4 นะครับนะฮะถ้า test แล้วไม่ผ่านก็ sell ตามลงมาอย่างเดียวนะครับนะเพราะนั้นให้เพื่อนๆเข้าใจภาพรวมประมาณนี้นะครับดอลลาร์นะครับก็ได้รับอิทธิพลเรื่องของนะครับนะตอนนี้ flow ของเงินก็ไหลไปที่คริปโตด้วยเพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าดึงดูดใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคริปโตเนี่ย all time high หลายๆตัวเลยนะครับนะดอลลาร์จะเห็นว่าชัดเจนเลยตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของอเมริกาเนี่ยนะครับหันทิศทางนะครับจากการถือทองคำไปที่การถือคริปโตเคอเรนซีมากยิ่งขึ้นนะครับมีการแต่งตั้งนะครับฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคริปโตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็ทำให้ flow ของเงินเนี่ยนะครับไปที่คริปโตนะครับส่งผลทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะไม่น่าดึงดูดใจเมื่อเทียบกับตัวคริปโตเคอเรนซีนะครับนะแล้วก็ถามว่าทำไมทองคำถึงขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ก็มีเรื่องของสงครามเข้ามาในช่วงวันเสาร์นั่นเองนะครับบวกกับอยู่ในช่วงของการ break out แล้วก็ pull back ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้นะครับในมุมของกราฟเทคนิค break out pull back แล้วก็มีเรื่องของข่าวเข้ามาก็เลยทำให้ในฝั่งของตัวกราฟราคาทองเนี่ยปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับทั้งนี้ถ้า test ต้านไม่ผ่านหาจังหวะ sell ตามเป็นหลักนะครับนะเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยหลักๆทองนะครับนะฮะความน่าดึงดูดอาจจะไม่เท่าคริปโตเคอเรนซีในช่วงนี้นะครับผมก็ฝากเพื่อนๆเทรดเดอร์เอาไว้นะครับอัปเดตแผนการเทรดในช่วงสายนะครับกับผมโค้ชเจคุณเจนวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ